ก็น่าจะพร้อมนะฮะเพราะว่า เราได้อุ่นเครื่อง3เกมไปแล้วนะครับทุกคนก็เห็นแล้วนะครับเมื่อวานก็นั่งประชุมกับน้องๆ แล้วก็มาประเมินของตัวผู้เล่นเองหรือระบบวิธีการของเรามีอะไรที่ยังต้องปรับปรุงแก้ไขอยู่บ้างแต่ทุกคนก็ ทำความเข้าใจนะครับเดี๋ยวเย็นนี้เราก็ไป วอร์ม แล้วก็ทบทวนลูก set piece นิดนึงป้องกันนะครับ ก็น่าจะพร้อมในวันพรุ่งนี้นะครับ
อาการบาดเจ็บของอดิศักดิ์ไกรษรเป็นไงบ้างฮะ
คืออดิศักดิ์ โดนจังหวะสอยแล้วก็ไหลลงตอนแรกก็คิดว่าไม่เป็นไรมากนะครับแต่มีความรู้สึกว่ายัง ยกแขนไม่ได้ถนัดนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะไปหาหมอเช็คอีกสักทีหนึ่งดิว่าเป็นยังไงนะครับถ้าภาพโดยรวมแล้วเนี่ยถ้า แขนเองก็ถ้ามันต้องชนด้วยใช่ไหมเวลาแข่งมันต้องชนด้วยนะครับขอเช็คอีกนิดหนึ่งนะครับ
มีใครบาดเจ็บนอกเหนือจากนี้อีกไหมฮะ
ก็ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ทุกคนก็พร้อมที่จะลง11ตัวแรกนะครับ
ความฮึกเหิมของทีมตอนนี้ที่พี่โก้สัมผัสได้จากเด็กเนี่ยเป็นไงบ้างพี่สำหรับถ้วยพระราชทานจาก
คือเด็กตั้งใจแล้วอีกอย่างมีความอยากเล่นอ่ะคือในแต่ละเกม3เกมที่ผ่านมาเนี่ย เขาจะไม่รู้ว่าใครเป็น11ตัวแรกนะตอนที่ประกาศรายชื่อใช่ไหมแต่ทุกคนก็มีแววตาที่แบบพร้อมล็อกข้อเท้าหรือเตรียมความพร้อมตลอดเวลา อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็คิดว่าทุกคนเขาอยากลงเล่นนะครับก็คิดว่าน่าจะ มีความมุ่งมั่น นะครับ ก็ดูแมตช์พรุ่งนี้เป็นแมตช์เปิดว่าเราเล่นกับฮอนดูรัสเป็นยังไงนะครับ
เรื่อง
รายการนี้นี่เขาจะนับลูกได้เสียถ้าสมมติแต้มเท่าเนี่ยการที่เราเตะคู่ที่สองคิดว่าเป็นผลดีไหมครับ
ใช่เป็นผลดีนะเพราะว่าเราได้ดูคู่ต่อสู้ก่อน นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือถ้าจะเป็นแชมป์มันต้องเก็บให้ได้อะบทอะนะครับลูกได้เสียก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ยังไงพรุ่งนี้ยืนยันประเดิม3แต้มกับฮอนดูรัสไหมพี่
นะจะพยายาม3แต้มให้ได้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไป
สัมภาษณ์นี้